You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
เรามากันในประเด็นสุดท้ายนะครับ COM7 กันนะครับ สวัสดีครับพี่พิสุทธิ์
ครับ สวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
ได้ครับ วันนี้เราออกบทวิเคราะห์เกี่ยวกับ COM7 นะครับ พูดถึงมีสองเรื่อง แต่เรื่องใหญ่ๆที่พูดถึงก็คือข่าวเมื่อวันศุกร์นะครับ ที่ออกมาว่า COM7 จะเข้าไปทำเกี่ยวกับการขายตัวรถไฟฟ้านะครับต้องออกตัวแบบนี้นิดนึงว่ายังไม่มีคำแถลงอย่างเป็นทางการจากบริษัทนะนะครับข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมาจากอากูนะก็คืออากูก็คือ
สื่อ
Google นะครับเราก็ใช้ Google หามานะครับสิ่งที่เราได้นะครับก็คืออันนี้ที่เป็นแฟกต์นะก็คือตัว จี เอ ซี Aeon เนี่ยก็มีการเปิดตัวรถนะครับสองรุ่นเมื่อวันที่เก้านะครับก็ก็ดูแล้วดูน่าตื่นเต้นดีก็เป็นค่ายจีนอีกค่ายหนึ่งที่เข้ามาในตลาดไทยนะครับถามว่าตัวนี้คือใครนะครับตัวนี้ก็คือเป็นบริษัทลูกของ จี เอ ซี นะครับก็เป็นบริษัทค่ายรถค่ายรถยนต์นะครับค่ายใหญ่เจ้าหนึ่งของเมืองจีนนะครับตามข่าวเนี่ย COM7 มีการถือหุ้นอยู่ในบริษัท Go Integrate นะครับซึ่ง Go Integrate เนี่ยหรือ จี ไอ ซี เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสี่ Authorized Distributor นะครับ Disti นะของตัว จี เอ ซี นะครับคือเขามีสี่เจ้าไม่ได้ให้ Exclusive กับใครนะอันนี้ตามข่าวนะครับมีทั้งหมดสี่เจ้าและเดี๋ยวตัว Disti ก็จะไปหาพวก local dealer เพื่อจะกระจายรถอีกทีหนึ่งนะครับเราก็ไปหาข้อมูลนะข้อมูลที่เราได้จาก บี โอ ไอ เนี่ยแล้วก็จากแหล่งอื่นๆเนี่ยก็คือทาง จี เอ ซี เนี่ยมีแผนที่จะสร้างโรงงานในเมืองไทยเพื่อผลิตรถ อี วี เนี่ยตัวเป้าหมายกำลังการผลิตเนี่ยประมาณสักแสนคันต่อปีนะครับก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กนะครับกลางๆนะครับแล้วก็จะเอาไทยเนี่ยเป็นศูนย์ในการส่งออกด้วยนะครับแล้วก็ขายในประเทศด้วยนะครับดังนั้นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวพวก Disti เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนที่ขายในประเทศนะเพราะไอ้ส่งออกคงไม่เกี่ยวนะครับซึ่งประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นถ้าเอา หนึ่งแสน คูณยี่สิบเนี่ยก็ประมาณ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น เนี่ยหารตัว Disti ทั้งหมดเนี่ยประมาณสี่เจ้าเนี่ยก็คือได้คนละประมาณ ห้าพัน คันต่อปีนะครับ เอ่อทางตัว จี เอ ซี เนี่ยก็มีการตั้งเป้าว่าปีแรกเนี่ยช่วงแรกยังไม่มีโรงงานนะก็จะนำรถเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็จะขายได้ประมาณสัก สามพัน คันนะครับ เรามีการคำนวณนะครับจากข้อมูลที่เรามีนะซึ่งค่อนข้างจำกัดนะครับก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับ เราคิดว่าถ้า COM7 เข้าไปร่วมจริงๆเนี่ย อาจจะต้องใช้เงินลงทุนในเบื้องต้นเนี่ยประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ ล้านนะครับซึ่งก็ไม่ได้เยอะเมื่อเทียบกับ Market Cap ของ COM7 ประมาณ เจ็ดแปด หมื่นล้านนะครับ แล้วก็รายได้ที่จะสร้างได้นะครับจากการร่วมทุนครั้งนี้เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบสี่ ล้านบาทต่อปีเอง นะครับซึ่งก็คิดเป็นประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อกำไรของ COM7 นะครับ แต่ว่าเอ่ออันนี้ก็คือตัวเลขที่เราคาดว่าจะได้นะครับ เอ่อในมุมมองของเราเนี่ยเรามองในด้านบวกอยู่สองเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องของ เอ่อรถ อี วี เนี่ยก็ถือว่าเป็น Mega Trend เนอะ แล้วเรากำลังจะเห็นเอ่อ การแนวโน้มของการเปลี่ยนผ่านนะครับจากรถสันดาปไปเป็นรถ อี วี ที่เร่งตัวมากขึ้นเรื่อยๆในอีกสิบปีข้างหน้านะครับถ้าคิด เทียบกับ COM7 เนี่ยก็เหมือนตอนที่เขาเริ่มขาย iPhone นะครับแล้วคนก็จะเปลี่ยนจากมือถือที่เป็น feature phone ไปเป็น iPhone อันนี้ก็เช่นเดียวกันก็เปลี่ยนจากรถสันดาปไปเป็นรถไฟฟ้านะครับอันนี้ก็เป็น อันหนึ่งที่เรามองว่าก็กระโดดเข้ามาใน Mega Trend นะครับ อันที่สองเนี่ยถ้าเราสังเกตดู กลยุทธ์ของ COM7 หลังๆเนี่ยเขาเริ่มกระจายตัวออกนอกห้างเขาเริ่มไปเปิดพวก ช็อปที่เราเรียกว่า stand alone ก็คือมีพื้นที่ขนาดใหญ่ ข้างในก็มี นอกจากร้านตัว Banana แล้วก็ยังมีร้านอื่นๆอยู่เต็มเลยนะครับซึ่งก็ COM7 เองก็เตรียมธุรกิจในแง่ของการขยาย พวกร้านค้าปลีกพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้านขายยาร้านขายอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ล่าสุดก็จะมาเข้าสู่การทำเป็น ตัวตัวแทนตัว อี วี นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการขยายธุรกิจ ออกจากธุรกิจหลักก็คือ ไอ ที ค้าปลีก ไอ ที เนี่ย มันกำลังสะท้อนว่าตัวธุรกิจค้าปลีก ไอ ที เนี่ยอาจจะเริ่มเข้าสู่การอิ่มตัวนะครับ ซึ่งทำให้ผู้บริหารเนี่ยจะต้องหารายได้แหล่งอื่นนะครับเพื่อจะมารักษาระดับของการเติบโตของ บริษัทไว้ได้นะครับ เรามองว่าก็เป็นเรื่องที่ท้าทายนะครับ ว่าบริษัทจะต้องพยายามที่จะเปลี่ยน ฝืนตัววัฏจักรของธุรกิจตัวเองนะครับ สุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่า COM7 ก็หนีไม่พ้นนะครับ เกิดแก่เจ็บตายนะครับ มันก็ต้องเข้าสู่ โหมดของการเป็นบริษัทที่อิ่มตัวนะครับและเปลี่ยนจากการเติบโตอย่างรุนแรงไปเป็นบริษัทที่ให้ผลตอบแทนในรูปของเงินปันผลมากกว่านะครับ สุดท้ายในแง่ของคำแนะนำนะครับเราก็ยังชอบ COM7 อยู่แต่ชอบบนธุรกิจหลัก นะครับเรามองว่าธุรกิจหลักเนี่ยยังเติบโตได้แม้ว่าอัตราการเติบโตมันจะเริ่มช้าลง นะครับเรายังให้ราคาเป้าหมายสิ้นปีสองสี่ของ COM7 เนี่ยอยู่ที่ สามสิ สิบหกจุดเจ็ดสอง นะครับ ซึ่งคิดเป็น พี อี ประมาณ ยี่สิบสอง เท่าสำหรับกำไรปีหน้านะครับ ก็ราคาหุ้นกระโดดขึ้นมารุนแรงนะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นับแต่วันที่ เจ็ด สิงหานะครับ เรามองว่ามาจาก สาม เรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งเนี่ยก็คือเป็นการเก็งว่าการเปิดตัว iPhone สิบห้า นะครับ จะตื่นเต้นนะครับ เรื่องที่สองก็คือหลังๆเนี่ยน่าจะมีข่าวเรื่องของการเข้าไปทำธุรกิจใหม่ๆ อย่างเช่นการเป็น ดิสตี้ของตัว จี เอ ซี นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ต้องขอให้เครดิตกับทีมกลยุทธ์ของเรานะครับ ว่าก็เป็นหุ้นที่เราเลือกไว้เป็น top pick เนี่ยในในกลยุทธ์รายเดือนเนี่ยมาสองเดือนที่ผ่านมานะครับ เรามองว่าราคาหุ้นถ้าขึ้นต่อนะครับ เอ่อ อาจจะเริ่ม น่าสนใจที่จะเริ่มขายทำกำไรนะครับ สองเหตุผลนะครับ เหตุผลที่หนึ่งเนี่ยเราไปดูตัวฟีเจอร์ของ iPhone สิบห้า แล้วที่ไอ้เว็บไซต์ที่มันมีข่าวรั่วออกมานะ เราดูแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่อ่ะ โอเคมันขายได้แหละ เพราะว่าก็มันก็มีสาวก Apple ที่จะเปลี่ยนนะนะ แต่มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเป็นของใหม่อย่างมีนัยสำคัญนะครับ อันที่สองเนี่ยไอ้ story เรื่องการขายรถ อี วี เนี่ยมันก็ดูน่าตื่นเต้น แต่ว่าในเชิงของ financial contribution ในช่วงแรกเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับ ของผมมีประมาณนี้ครับ
ได้เลยครับพี่พิสุทธิ์วันนี้ขอบคุณทางพี่พิสุทธิ์มากครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นั่นก็คือในฝั่งของตัว COM7 นะครับก็คือโดยสรุปนะครับเรายังคงมุมมองเชิงบวกสำหรับตัว บริษัทอยู่นะครับแต่เพียงแค่ว่าราคาหุ้นอาจจะเริ่มปรับตัวขึ้นมาจนทำให้ valuation ค่อนข้างตึงนะครับแล้วก็โดยปกติแล้วเนี่ยหุ้นตัวนี้มักจะมีแรงเก็งกำไรกันในช่วงก่อนการเปิดส่วนการพอเวลาเปิดปุ๊บราคาหุ้นก็จะถูก sell on fact ลงไปนะครับปีนี้พี่สุดก็เลยพูดลักษณะประมาณว่าก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะครับหลังที่เราแนะนำกันมาประมาณสองเดือนละ นะครับ